สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
กลับเข้าสู่วันนี้ที่รอคอยนะครับทีมงานของเรามุ่งหน้าไปที่สุรินทร์นะครับตามข้อมูลที่ได้จากคุณกนกวรรณนะครับ เรานำชื่อคุณตาคุณยายไปตรวจสอบคุณพิงครับมีข้อมูลอยู่หนึ่งคนนะครับ
ค่ะพี่ ค่ะ
ที่มีข้อมูลใกล้เคียงกับบุคคลที่เราตามหาแต่ว่าก็โชคร้ายอย่างที่เราได้ทราบไปนะครับ
ค่ะ
คนที่ตรงในหลักฐานก็คือคุณตาเลื่อนนี่เสียชีวิตไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับคุณกนกวรรณครับ
คุณตาเลื่อน ค่ะ ค่ะเสียใจด้วยนะ
อย่างน้อยก็ได้ทราบความจริงไปหนึ่งคนแล้ว นะครับ
ค่ะคุณตาคงอายุมากแล้วค่ะ
ครับ
ตอนนี้ดูการตามหาแล้วเป็นยังไงบ้าง ยังมีความหวังอยู่ไหม
ก็ มีความหวังค่ะ
ค่ะ
แต่กังวลใจ
ค่ะ กังวลใจกลัวอะไรเอ่ย
กลัวเขาจะรับเราได้ไหม
อ่า
อืม
นี่คือสิ่งที่เรากลัวเนาะ
กลัวเจอพี่แล้วเขาจะรับเราไหมนั่นน่ะ เราไม่เคยเจอกัน
ค่ะ
พี่ชายแท้ๆอยู่ด้วยกันเขายังไม่
อืม
รักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เห็นบอกกับทีมงานเราว่า พอถึงวันแม่นี่ไม่อยากไปโรงเรียนเลย
ไม่ไป
อืม
เออ
มันมีความรู้สึกยังไงเกิดขึ้นตอนนั้นเวลาถึงวันแม่
แล้ว
ไม่อยากไปถ้าเป็นวันแม่ หนูก็จะไม่ไปโรงเรียนหนูก็จะไปนั่งร้องไห้ตรงที่แม่ตายที่เขาบอกกันว่าแม่ตกน้ำตายตรงนี้
อืม
อ๋อค่ะ
หนูก็จะมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นที่บางทีก็ร้องเพลงแม่
อ๋อ
ที่ก็ก็คุยกับแม่อะไรเงี้ย
อืม
หนูหนูอยากอะแม่หนูคิดถึงแม่
ค่ะ
อืม
ก็คือคิดถึงคิดถึงบ่อยใช่ไหมคะ
อืม
ทุกวันแม่นี่จะต้องไปอยู่ตรงนั้นเลย
เวลาพ่อตีเวลาพ่อเอ็ดก็จะไปนั่ง
อ๋อ ทราบมาว่า ตายายเคยมาตามหาคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นใครเล่าให้เราฟังนะคะ
ก็จะเป็นคนอาอะไรเงี้ยค่ะจะเล่าให้ฟังคุณลุงจะเล่าให้ฟังว่า แม่อย่างแม่เผาไปตอนเย็นเนี้ยอีกรุ่งขึ้นอีกวันตากับยายก็มา
โอ้มาวันรุ่งขึ้นเลยค่ะแล้วได้เจอไหมคะ
ตากับยายมา ไม่เจอแม่เผาไปแล้ว
อ๋อ
ตากับยายไม่ได้เข้าไปหา ตากับยายไม่รู้ว่า
ไม่เข้าไปหาหมายถึงว่า
ไม่ไม่ได้เข้าไปหาหนู
ค่ะ
หนูก็ไม่รู้ว่าตากับยายรู้หรือเปล่าว่ามีหนู
อ๋อ
ว่าตากับยายยังมีหลานอีกว่าแม่เสียไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
เพราะว่าที่ฟังฟังมาก็จะเป็นว่า ไม่มีใครให้ข้อมูลตากับยายกลับไป
เออเออพี่
ก็เป็นว่าแบบเหมือนว่าไม่มีใครรู้จักคนชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ เออเออเอ๊ะทำไมคิดว่าทำไมถึงชาวบ้านถึงไม่บอกกัน
ไม่รู้ กลัวพ่อมั้งคะ
อ๋อกลัวคุณพ่อ
พ่อดุ
คุณพ่อเสียตอนไหนนะครับคุณกนกวรรณ
<coughs> ประมาณสิบปีแล้วค่ะพ่อเสียสิบปี
สิบปีแล้ว คุณพ่อเป็นอะไรเสียครับ
เป็นมะเร็งปอดค่ะ
มะเร็งปอดนะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นตอนที่คุณพ่อเสียคุณกนกวรรณอยู่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่กับคุณลุง
คุณลุง
ที่ที่ที่รังสิตอะค่ะ
อยู่รังสิต
คุณลุง
ใครใครส่งข่าวมาครับ
เออ
หนูก็ไม่รู้เพราะตั้งแต่วันที่พ่อเขาบอกว่าหนูไม่ใช่ลูกเขาหนูก็ไม่ได้ไปอีกเลย
ไม่ได้ไปเลย
เพราะว่าเขาสั่งคุณลุงว่าไม่ต้องพามา
โอ
อ๋อ้ เพราะฉะนั้นแล้วงานศพคุณคุณพ่อคุณเกิดวันก็
เออได้ไป
ไป
ไม่ได้ไป
ไหม
ไปมั่งไม่ได้ไปมั่งเพราะว่าไกล
ไกล
แล้วคุณย่าเสียไปตอนไหนคะ
ตอนหนูได้ อายุได้ประมาณ สิบสิบหกสิบเจ็ดค่ะ
อ่
อืม
ย่าเสีย
า เป็นอะไรคุณย่าป่วยป่ะคะหรือ
ป่วยค่ะ ก็แก่
อืม
สูญเสียคุณย่าครั้งเนี้ยเสียใจไหมคะ
มากที่สุด
มากที่สุดเนาะ เพราะเป็นคนที่รักเราที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วคนที่เราก็คิดว่าเขารักเราได้มากที่สุดกว่าคนอื่น
ค่ะ ค่ะพี่
ตกลงคนที่มาบอกว่ามีพี่อีกสองคนนี้เป็นใครนะคุณกนกวรรณ
เป็นเป็นเป็นคนในหมู่บ้านที่คุณลุงอยู่อะค่ะหนูคือหนูกลับไปไปเล่นบ้านคุณลุงอะไรเงี้ย
อยู่ที่
ที่รังสิตค่ะ
สมุทร อ๋อที่รังสิต
ค่ะเข้ามาทักปกติ
มาทัก
ว่าเอ้าไปหาพี่มั้งไหมหนูก็เลยถาม
อ๋อ
อืม
ว่าพี่ที่ไหน
ครับ
เขาบอกเอ้าพี่นายกับพี่ฝันน่ะหนูก็เลยถามว่า
อืม
พี่พี่เทืองพี่เทืองทักคนผิดหรือเปล่า
อืม
อ่า
เขาบอกไม่ผิดหรอกเรานั่นแหละหนูก็เลยถามว่าเอ้าแม่หนูชื่ออะไรล่ะ
อืม
เขาก็บอก
อืม
เขาก็ตอบถูก
เขาก็ตอบถูกพ่อถูกแม่ถูก
ก็โชคดีนะการได้ไปบ้านคุณลุงคราวนั้นเนี่ย
ได้ข้อมูล
ค่ะ
ทำให้รู้ข้อมูลอันนี้ถ้าไม่ได้ไปก็ป่านนี้ก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ค่ะ
ถ้าวันนี้ได้เจอญาติญาติได้เจอคุณยายได้เจอพี่ๆอยากพูดอะไรอยากทำอะไรคะ สิ่งแรกที่จะทำเลย
ก็ ถ้าเจอคุณยายหนูก็จะกอดคุณยายก่อน
เอออยากกอดคุณยายนะ
แล้วก็จะถามคุณยาย ว่าคุณยายรู้ไหมว่าคุณยายมาถ้ามาไวกว่านี้แม่ก็จะเจอแม่ แล้วยายมายายรู้กันไหมว่าแม่ตายแล้วแต่ก็ยังมีหนูอยู่ ทำไมตายายไม่เข้าไปหาหนู
อืม อยากถามเนาะ แล้วอยากบอกข่าว
ค่ะแล้วก็อยากบอกค่ะถ้าตากับยายยังไม่รู้หนูก็จะบอกตากับยายด้วยบอกพี่ด้วยว่าแม่เสียไปแล้ว เดี๋ยวพี่จะหาว่าทำไมแม่ไม่กลับไปหาพี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ ช่วงที่แล้วค่ะเราได้ข้อมูลมาว่าคุณตาเลื่อนเสียชีวิตแล้วนะคะ ก็ทีมงานก็ไม่แน่ใจไปตรวจสอบบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่หลังนี้นะคะเราจะได้เจอคุณตาคุณยายของคุณกนกวรรณหรือเปล่าไปติดตามชมการลงพื้นที่ของทีมงานกันค่ะ
ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่ไม่มีคนอยู่บ้านเราจึงไปสอบถาม
เจอคุณตาคุณยายของคุณกนกวรรณหรือเปล่าไปติดตามชมการลงพื้นที่ของทีมงานกันค่ะ
ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่ไม่มีคนอยู่บ้านเราจึงไปสอบถามข้อมูลจากเพื่อนบ้าน
เนี่ยพอดีมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสามปี เขาบอกเขาจะตามหาญาติ ยายตาเขาชื่อเลื่อนบุญปก ยายเขาชื่อพั่วบุญปก
ถึงบ้านเป้าหมายทีมงานได้พบกับยายพัวยอดปลีและนี่ก็คือยายที่คุณกนกวรรณต้องการให้รายการวันนี้ที่รอคอยช่วยติดตามหาให้ ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยพูดคุยกับยายพัวอยู่นานผลปรากฏไม่สามารถสื่อสารกันรู้เรื่องเพราะว่าปัจจุบันยายชรามากและไม่อาจจำเรื่องราวอะไรได้เลย
เนี่ยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสามปี เขาจะมาตามหาญาติพี่น้องเขาบอกว่าตาเขาชื่อเลื่อน ยายเขาชื่อพลั่วนางกุลบุญปก และแม่เขาชื่อนาง แม่เขาเคยมีสามีเก่ามีลูกชายชื่อนายกับผู้หญิงชื่อฝัน มีลูกสาวเคยมีหลานชื่อนายกับชื่อฝันไหม
ความจำของยายที่อาจลืมเลือนตามวัยชาวบ้านคนเดิมจึงอาสาพาทีมงานไปพบกับญาติอีกคนที่น่าจะให้ข้อมูลครอบครัวนี้กับเราได้ ทีมงานได้พบกับอบต.นิคมบุญปกเราบอกถึงวัตถุประสงค์ที่เราเดินทางมาพบกับครอบครัวของตาเลื่อนและยายพัว ระหว่างนี้คุณอรทัยบุญปกเดินทางมาที่บ้านของอบต.นิคมพอดีจึงได้ยินเรื่องราวที่เรากำลังเล่าเธอรู้ข้อมูลดีจึงมาเล่าเรื่องราวครอบครัวนี้ให้กับเรา
แล้วตอนนี้ที่ผมเจอยายพั่วแล้วแต่เขาพูดไม่รู้เรื่อง
เขาเขาพูดไม่ได้
อ่าแต่ตอนนี้ผมอยากเจอเจอญาติญาติเขาผมจะได้รู้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรให้
ว่าคนชื่อนายกับชื่อฝันยังอยู่ไหม
ชื่อขวัญตายเออเป็นลูกคนคนละพ่อกันเหรอ
อ่ะ คนละพ่อดิ
เออนี่อันนี้เป็นเป็นเป็นผัวใหม่ของยายบัตรเหรอ
คนชื่อนายนี่ชื่อยายบัตรเหรอ
จะอยู่ที่นี่เขาเรียกยายบัตร ชื่อยายบัตร
อ๋อ
แต่ว่าผัวคนแรกเขาอยู่ร้อยเอ็ด
อ่าอ่า
มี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 ลูกชาย และลูกสาวได้ยินข่าวว่าลูกชายมันเคยมามาเจอกันแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าลูกสาวชื่อขวัญน่ะตายได้ยินแค่นี้
อ๋อ
และคนที่ว่าถึงนี้ฉันไม่รู้จัก
ใช่เพราะคนเพราะคนนี้เพิ่งอายุสามสิบสามปี
ฉันไม่เคยรู้เรื่อง จ้ะ
ระหว่างนี้อบต.นิคมได้ไปรับญาติอีกคนที่น่าจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพี่ชายและพี่สาวที่คุณกนกวรรณต้องการพบมาคุยกับเรา คุณฤทีบุญปกเล่าเรื่องราวที่ตาเลื่อนและยายพัวเคยไปตามหาแม่ของคุณกนกวรรณ
อ๋อพ่อเราเนี่ยไปตามแม่ด้วยรู้จักด้วย
ครับอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะเสมียดำ เขาไปทำงานอยู่ที่เสมียดำกับผัวผัวใหม่เขาหรือยังไงนี่แหละแล้วเขาก็ไม่มาพ่อก็เลยลงมาคนเดียวจากนั้นก็
อืม
หายเลยว่าได้ยินข่าวว่าเขาโทรศัพท์มาบอกพ่อว่า ลูกสาว ลูกสาวเสียชีวิตแล้วให้ไปทำบุญพ่อก็ไม่กล้าไปคนเดียวเพราะว่าตอนนั้นบ้านนั้นเป็นบ้านป่าเถื่อนพ่อพ่อมาบอกมาคุยกับผมให้ฟัง
เพราะมันสามสิบสามปีที่แล้ว
จ้ะ
คุณฤทีให้ความหวังกับเราว่า นอกจากคุณกนกวรรณจะได้พบยายแล้ว คุณกนกวรรณยังจะได้พบพี่คือคุณนาย เขาให้เราโทรศัพท์ไปขอที่อยู่ของคุณนายจากญาติที่ชื่อดวงใจ
ครับสวัสดีครับเรียนสายขอคุณดวงใจหน่อยครับผม เอาดวงคุณดวงใจเหรอครับ ครับพี่โทรจากรายการวันนี้ที่รอคอยทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับผม พอดีพี่มาที่หมู่บ้าน มีลูกสาวของคุณสมบัติเขาจะมาตามหาญาติพี่น้องเขาบอกพี่ชายคนละพ่อเขาชื่อนายแล้วพี่สาวชื่อฝัน
ตอนนี้เราถึงอพาร์ตเมนต์เป้าหมายของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะติดต่อหาคุณสุชาตินะคะ
ต้องลุ้นกับคุณพิงค์ครับ พิงค์ครับ